One, two, three, four.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องโอโซนโอเคอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับคุณพ่อโอโซนเนี่ยก็ได้ออเดอร์นี่เลยครับ ชุดอาเนียครับผมนี่เป็นอนิเมะครับ นี่ออเดอร์มาให้กับคุณน้องโอโซนนั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ใกล้ๆ700นะครับ690 กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งด้วยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยากได้ของเร็วหรือของช้านะครับ ถ้าเร็วก็จะ แพงนิดนึงนะครับ ประมาณ100กว่าบาท เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่ประมาณ800 นิดๆนะครับ ทีนี้คุณพ่อจะพามาดูนะครับว่าชุดเป็นยังไงนะครับ สำหรับชุดที่คุณพ่อออเดอร์มาให้น้องโอโซนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับ ชุดที่เป็นเสื้อแบบนี้นะครับ พูดถึงผ้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่แล้วเนี่ยเป็นคล้ายๆผ้าร่มนะครับ ไม่ร้อนด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ที่เขาให้มาครับ มีวิกผมด้วยนะครับของอาเนียนะครับ หูด้านบนนี่ แล้วก็ถุงเท้าครับผมเรียกว่าครบชุดกันไปเลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูคุณน้องโอโซนใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ คือเวลาที่เราจะออเดอร์นะครับ อย่างน้องโอโซนเนี่ยจะมีเคล็ดลับนิดนึงนะครับ คุณพ่อจะบอกก็คือน้องโอโซนสูงประมาณ 120นะครับ ส่วนเวลาที่เราเลือกเนี่ยเราควรจะบวกเข้าไปอีก 10 หรือ 20 เซนนะครับ อย่างสมมติว่าชุดเนี่ยเขามีอยู่ที่ 120 130 140 นะครับ คุณพ่อก็เลือกมาที่ 140 นะครับ คุณน้องโอโซนใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมนิดนึงแล้วก็พอดีเลยนะครับ ถ้าเราออเดอร์เท่ากับตัวของน้องโอโซนเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เขาใส่คับหรือใส่ไม่ได้ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าน้องโอโซนใส่แล้วจะเป็นยังไงครับ ไปลุยครับผมนี่เห็นไหมครับ พอดีเป๊ะเลยกับคุณน้องโอโซน สวยมากเลย นี่เห็นไหมครับ มีใส่วิกผมพอดีเลยนะครับ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้านักเรียนนะครับ โอเคไหมลูก นี่แค่นี้ก็ไปประกวดคอสเพลย์กับพี่ๆเขาได้แล้วนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองสั่งดูนะครับ ใน Lazada ใน Shopee นะครับ มีหมดเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ช่อง โอโซนโอเค ต้องขอบอกคำว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย